ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้แอดก็เดินทางมาที่ถ้ำหมาจอกนะคะพี่น้องค่ะเตรียมพร้อมนะคะพี่น้องค่ะเตรียมพร้อม งานที่สิบวงสรวงนะคะวันที่สิบเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับผู้รับโชครับหมานเต็มๆเนาะค่ะเลขถ้ำหมาจอกเข้าจังๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์เนาะค่ะกะเขาเต็มๆนะคะพี่น้องก็ดีใจน้ำท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ได้โชคได้มาจากถ้ำหมาจอกนะคะพี่น้องคะ ถ้าผู้ใดบ่เห็นคลิป ว่าแอดเว้า เวลาเลขออกนี่ถืกเนาะค่ะแต่ว่าถืกอีหลีค่ะพี่น้องคะก็ดีใจได้ผู้ละหมื่นผู้ละแสนกันเนาะค่ะพี่น้องคะดีใจน้ำเด้อค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พรพารวยสุพารวยพร Channel เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะห้องน้ำก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะที่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะก็ได้ห้องน้ำ เป็นที่เรียบร้อยนะคะก็สิเหลือฉาบเนาะค่ะพี่น้องค่ะเหลือฉาบเหลือขาดปูนเนาะค่ะแล้วก็ หลังพิธีบวงสรวงนี่นะคะพี่น้องก็สิขอโชคขอหมานสามตัวเน้นๆฝากตอน เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จะได้หา ค่ะหลังที่เฮาสิบวงสรวงวันที่สิบเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะอยากเป็นผลไม้ผลหน่วยสองหน่วยผลโลสองโลเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่สิมารับโชครับหมานสามตัวตรงๆวันที่สิบนำกันเนาะค่ะสี่บวงสรวง ขอโชคขอหมานฝากตอนเนาะค่ะเพราะว่าภูมิเพิ่นจะเฮ็ดอยากสร้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะค่ะปู่ย่าตายายเนาะค่ะพี่น้องกะ กำลังสิเตรียมตรงที่สิเทฐานพระค่ะพี่น้องค่ะ เทฐานพระเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดอยากเป็นปูนสอบสอบหนึ่งสิก็ได้เนาะค่ะอ้าวสวัสดีน้องนัทสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงในเนาะ ดีใจว่าลูกงวดนี้
ดีใจอยู่จ้ะ ย่าทองคำย่าทองคำก็มาลำให้ย่าเกศแก้วมณีฟัง
อืม
ว่าคันผู้ใดอยากได้หกตัวให้ใส่ชุดขาวมาวัน วันที่สิบเพราะว่าย่าสิปล่อยเลขหกตัวกับสามตัวกับสองตัวสามตัวนี่สามตัวบนสองตัวล่าง
แล้วก็หกตัวรางวัลที่หนึ่ง
แม่นจ้ะแล้วแต่ผู้ใด
ค่ะผู้ใดอยากได้ให้ใช้ชุดขาว
จ้ะผู้ใด ใส่ชุดขาวเบิดชุดหมายถึงว่าเสื้อก็ขาวซิ่นก็ขาวแหมจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็สิมีการรำบวงสรวงสามคนแล้วก็สี่กับอันอันผู้นี้บ่ได้ว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิรำให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นให้ใส่ชุดขาวจ้ะเพิ่นบอก เพิ่นมาเทียม
อืม
เพิ่นอ่าย่าเกศแก้วมณีมาเทียมเพิ่นว่าเพิ่นอยู่พู้นอ่าปู่พญานาคเพิ่นเพิ่นอยู่พู้นเพิ่นว่าบ่รู้จักว่ากุมารดลบัดนี้ก็เลยเอาหมากให้เคี้ยวเพิ่นเลยเอาคำหมากให้เพิ่นเลยบอกแม่ว่า
อืม
มึงอย่าปากดีคักหลาย มาที่นี่เพิ่นก็เลยเอาคำหมากให้น้องนัดให้นัดจำ
อืม
บ่ต่อไปบ่ต้องเอิ้นว่าน้องนัดอีกแล้วเด้อเอิ้นแต่ว่านัดจิตสัมผัสก็ได้
โอ้จิต
เพราะว่าอายุมันเกินแล้ว เพราะว่าอายุตอนนี้ก็สามสิบสามสิบหกปีสิเข้าสาม
เท่าแล้วว่าเท่าไป
จ้ะสามสิบหกสิเข้าสามสิบเจ็ดแล้ว
<laughs> ค่ะ
เพิ่นว่าบ่ให้ตั๋วเพิ่นว่ามีศีลห้าศีลแปดครบเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพิ่นสวดยันต์ให้เบิดแล้ว
อืม อ่า
คาถาอิหยังเพิ่นก็สวดยันต์ให้เบิดแล้ว
อืม
ขาขาส่วงขาหยังก็เฮ็ดได้
อืม
เพราะว่าก็จะให้มาร่วมนำกัน
อืม อืม
อ่า มาแล้วก็หมายถึงว่ามาแล้วก็ผู้ใดมีอิหยังผลหมากรากไม้ก็มาช่วย
เออ
มาช่วยเฮ็ดช่วยสร้างก็ได้จ้ะ
ค่ะผลไม้ผลละหน่วยสองหน่วยหรือเท่าใด
เพิ่น ผู้ละหน่วยสองหน่วย
อืม
ผู้ละหน่วยสองหน่วยก็ได้เที่ยวที่นี่
อืม
แล้วที่นี่อาจจะมีโชคกลับไปอาจจะได้สามตัวสองตัวปังปังก็วันที่สิบนี่ล่ะจ้า
อ่า คันแม่นหาผู้ใด
คันผู้ใดมี
ซอยผลไม้มาเนาะ
ช่วยผลไม้
เออว่าสิเป็นบายศรีเจ้าภาพร่วมก็ได้เนาะผู้ละ
บายศรี เจ้าภาพร่วมก็ได้จ้ะ
อ่าผู้ละเล็กผู้ละน้อยมาพอได้ถวาย เพราะว่าก็ได้รับโชคเต็มๆกัน
จ้า
ไอ้หนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็ห้าศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์ห้านี่ก็คือว่าบ่ไปไสคือเลขมีแต่ห้าศูนย์คันผู้ใดบ่ถึกนี่ก็แสดงว่าบ่ธรรมดาแล้ว ถ้าเลขตัวนี้ต้องมีคนถึก
แม่นจ้ะ
เพราะว่าฟันธงไปที่ศูนย์ห้าเน้นๆเลยของปู่ฤาษีกองกอยกอกนะ
จ้ะเพิ่นเพิ่นจะมาวันที่แปดจ้ะ
ก็ถือว่า ค่ะก็ถือว่าอันนั้นก็สิถือว่าได้โชคได้หมานตามๆกันเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากยากองกอยเนาะค่ะรออีกนิดนึงเด้อค่ะ ปู่ฤาษีเดินทางมาลงจากถ้ำมาในแอดก็สิให้เพิ่นฝนยากองกอยกอกเนาะค่ะหรือว่าเป็นเป็นกระดูกของกองกอยกอกเนาะค่ะ เอฟ ซี บางท่านที่ว่าเพิ่นเจ็บเจ็บนิ้วหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะจนเฮ็ดงานบ่ได้จนได้ลางานเพิ่นว่าได้กินฝนกระดูกกองกอยกอกนี่ก็เฮ็ดงานได้ตอนนี้ก็คือเซาเก็บเพิ่นก็บูชาซ้ำมาเนาะจังใดก็รอเด้อเด้อค่ะ
จ้ะ
เอฟ ซี ค่ะรอปู่ฤาษีลงมาจากถ้ำแล้วแอดสิฝนแล้วก็สิฟ้าวส่งด่วนไปให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วอีกอย่างหนึงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งนิ้วมาให้ที่เพิ่นไปผ่าแล้วนะนิ้ว
จ้ะ
ก็สิเอามาฝนใส่กันกับกระดูกกองก้อยกอกเนาะค่ะที่เพิ่นจะได้เซาเป็นนิ้วเพิ่นก็สิได้ละลายนิ้วได้เนาะค่ะนี่เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังไดก็วิเคราะห์ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนเนาะค่ะก่อนเฮาสิเชื่ออีหยังศรัทธาอีหยังให้ยั่งที่ใจพี่น้องป้องไปว่าเป็นตาเชื่อเป็นตาศรัทธาอยากได้ไปกินก็ค่อยติดต่อมาเนาะค่ะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์อันเดียวกันเด้อค่ะของ พร พารวยเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ที่โชว์หน้าคลิปทุกคลิปเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่สิร่วมเทฐานผ่านเนาะน้องนั้นเนาะทางนี้เนาะอันตรงนี้ก็คือ เตรียมสิเทฐานพระเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากเอาบุญน้ำกันเนาะค่ะสิเป็น บ่ว่าสิเป็น ปูนสอบหนึ่งก็ดีค่ะพี่น้องทรายเม็ดหนึ่งหินเม็ดหนึ่งเนาะค่ะเฮามารวมกันเทฐานพระแล้วก็รอพระพุทธรูปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิให้รุ่นลูกรุ่นหลานเฮาได้กราบได้ไหว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็ยังขาดงบประมาณอยู่อีกหลายเนาะค่ะถ้าแต่ถ้าว่าวันที่สิบเนาะน้องนัด
จ้ะ
ถ้าเพิ่นได้โชคได้หมานเพิ่นอยากมาซอย หินทรายปูนเนาะค่ะก็ร่วมมาได้เด้อค่ะพี่น้องแต่วันที่สิบนี่ผู้ใดมาร่วมงานก็สิขอแห้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปค้นก้อนหินเนาะค่ะเพื่อที่สิให้มันประหยัดประหยัดปูนประหยัดหินลงไปเนาะค่ะก็สิเอาหินอยู่เทิงภูพุ่นล่ะค่ะพี่น้องลงมาก่อนเนาะค่ะเพิ่นสิมาตีแบบแล้วก็สิเอาหินมากองหลายๆเพื่อที่สิ
จ้ะ
save งบประมาณคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะการรอพระเทื่อนี้เนาะ ค่ะวันที่สิบนี่เฮาก็เตรียมงานก็สิมีผลไม้ผลไม้เนาะผลไม้แล้วก็ใบสิ
เตรียมตั้งแต่วันที่เก้า
อ่าเตรียมใส่เตรียมแต่วันที่เก้าเนาะค่ะผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางแอดมินหรือกับ ไอ้นัดจิตสัมผัสนี่ก็คือติดต่อมาได้เนาะลุงเนาะ
จ้ะ
ค่ะมารวมงานบวงสรวงใหญ่น้ำกันเด้อค่ะพี่น้องถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากมาเพิ่นมาบ่ถือกะโทรมาถามแอดมินได้สิพาขึ้นมาเด้อค่ะพี่น้องมันสิซับซ้อนในจักหน่อยเฮาก็โทรถามได้ค่ะพี่น้องค่ะมาได้มากราบมาไหว้
จ้ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่นี่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแล้วก็มาเบิ่งมาซอยการซอยงานได้เนาะค่ะวันที่สิบมาเอาสามโตเข่งๆเนาะน้องนัท
จ้ะ
ค่ะก็ดีใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะฝันดีไปแต่พัดตองว่ามันนี่ฝันดีไป
ฝันดีอยู่ฝันอัน
เป็นแต่ได้เฮ็ดได้สร้างบ่
จ้ะฝันแบบว่ามีมันสิมีบ่อทองคำจ้ะเพิ่นบอกว่าอืม
อืม
อันอยู่อยู่หม้องเพิ่นว่าอยู่อยู่บ่อทองคำแล้วบัดทีนี้เพิ่นบอกว่าบ่ต้องไปเอาข้างนอกให้มาเอาข้างในเพิ่นก็ให้อยู่แล้วเพิ่นว่า
อืม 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 อ่า
อยู่อยู่หม้องฐานพระน่ะแฮ่งหลายเพิ่นว่า
ค่ะอยู่หม่องฐานพระ
ฐานพระหม้องพู้นหม้องที่บวงสรวงไปก่อนก่อนหน้านั้นที่ได้ที่มีเลขหนึ่งห้าศูนย์กับหกเจ็ดลูกก็เลยบอกว่าอันซื้ออันหนึ่งห้าศูนย์นำกับห้าศูนย์แล้วก็เขาเจ้าเลยถามว่ามีหกเก้านำบ่เขาเจ้าอันเว้าขึ้นมาเองเลยก็เลยว่ามีจ้ะเขาเจ้าซื้อเทิงล่างเทิงบน
โอ้ก็ที่มาที่มาน้องงวดบ่หันเนาะ
จ้ะ
นี่แหละเขาว่าน้องเอ่อนัดจิตสัมผัสเพราะว่าเขา ว่าบุญภาวาสนาคนเฮามันบ่เท่อกันบางเทื่อ ขนาดบอกเลขผิดเขาเจ้าไปซื้อถือก็มีลางเทื่อ
แม่นจ้ะ
มันอยู่ที่โชค
อยู่ที่โชควาสนามื้อนี้ย่าทองคำก็มาลำให้ย่ากีดแก้วมณีฟังโอ้ลำลำเฮ็ดบายศรีเทิงเทิงลำเทิงนั่นพร้อม
ม่วนกุ๊บ
ม่วนกุบเลย
ให้ว่าบ้าน บ้านหยังก็บ้านโคกสว่างนี่บ่ถือแต่เสาหัว
แม่นจ้ะ
อ่าให้ว่า
บ้านดงบ้านใกล้กันเพิ่นบอกว่า
อืม
ได้โตได้ว่าซั่นห้าศูนย์เขาเจ้าก็ซื้อห้าศูนย์หนึ่งเขาเจ้าถือบักหลายผู้ละสองหมื่นผู้ละสามหมื่นก็มี
อ่ะ โอ้วันนี้ละฐานพระเฮาสิแล้วเนาะเขาเจ้าก็สิมาซอยอยู่ดอกผู้เล็กผู้น้อยหน่อยเนาะค่ะบาง
จ้ะ ผู้ทางผู้ทางไกลเขาเจ้าก็ถือสองพัน
โอ้ ค่ะก็ดีใจนำ
เขาเจ้าก็อันมาโมทนานะบุญนำอยู่จ้ะวันที่
อืม
อโมทนามาก่อนอันนั้นวันที่เก้าเพิ่นก็จะมาอีกอยู่จ้ะ
โอ้ค่ะ
วันที่เก้าเพิ่นจะมา
อืมอืม
ปู่เพิ่นก็สิมานอนอยู่พี้วันที่เก้าวันที่สิบก็จะบวงสรวงแม่จ้ะ
โอ้ค่ะ ผู้ใดอยากมาพ้อปู่ฤาษีก็มาได้เด้อค่ะ
เตรียม
ปู่ฤาษีก็มาพร้อมกัน
มาวันที่เก้าจ้ะปู่ฤาษีเพิ่นสิมาวันที่เก้าแต่ว่าปู่เทพกองกอยเพิ่นสิมาวันที่แปด
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าอาจสิเอาเป็นพ่ออาจสิเร่งเร่งให้มาไวกว่านั้นอยู่เพราะว่า เอฟ ซี ถ่า
จ้ะ
ถ่ากระดูกกองกอยกอก เพราะว่าเพิ่นไปกินแล้วเพิ่นเศร้า
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังไดก็ได้ฝากไว้นำแต่น้องนัดฝันดีแล้วงวดนี้เป็นตาได้เฮ็ดได้สร้างสามตัวแตกแน่คือว่าสิรางวัลที่หนึ่งแตกก็บ่จักแม่นบ่
จ้ะ เพิ่นว่าหกโตหกโตก็สิให้สามโตก็สิให้สองโตก็สิให้
ค่ะ ค่ะกะอย่าลืมอย่าพลาดวันที่สิบสิมีงานบวงสรวงใหญ่อยู่นี่เนาะค่ะ ที่ถ้ำหมาจอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านใดอยากเป็นผลไม้หน่วยหนึ่งโลหนึ่งก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เนาะค่ะกับนัดจิตสัมผัสเฮาก็สิได้โชคได้หมานนำกันก็ดีใจผู้ที่ถูกศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะลูกเนาะก็
จ้ะ
ก็ถือว่าค่ะ
จ้าโชคดีจ้ะแม่โชคหมานมั่งมีสีสุขขอให้ร่ำร่ำรวยรวยจ้าสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้า
ค่ะค่ะ ค่ะเอาบัดนี้แม่พรก็สิบอก เอฟ ซี ตามต่อวันที่สิบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อได้รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านค่ะ ขอบคุณนัดจิตสัมผัสโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ